สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว เจ้า cusco e-con2 นะครับ วิธีการติด setting เจ้าตัวปรับไฟฟ้าโช้ค cusco ตัวนี้นะครับ cusco e-con2 ใช้กับที่ผมใช้อยู่นี้ใช้กับตัวโช้ค cusco Zero A ใส่ Toyota Wish นะครับผม เรามาดูวิธีการเซตนะครับ ตั้งค่า การตั้งค่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการใช้วิธีการกด มันจะใช้ การตั้งค่าลักษณะคล้ายๆกับการกดนาฬิกาดิจิตอลนะครับผม สามารถตั้ง ให้เป็นติดตั้งในรูปแบบแนวนอนแบบนี้นะครับผม แบบที่ผมติดตั้งก็ได้ หรือจะเป็นการ ติดตั้งเจ้าตัวนี้ในแบบรูปแบบแนวตั้ง แบบแนวตั้งก็ได้นะครับผม มันสามารถปรับตัวหนังสือให้เป็นอีกแนวหนึ่งได้ ปรับเปลี่ยนสีหน้าจอได้นะครับผม แต่อันนี้เดี๋ยวเราไว้มารีวิวกันใหม่วันหลัง วันนี้เป็นการรีวิวการ ตั้งค่านะครับผม ปรับความหนืดหน้าหลัง แล้วก็ Memory นะครับผม ว่าทำยังไง เพราะว่าหารีวิวที่เป็นภาษาไทยไม่ได้เลย ผมก็เลยอัดเพื่อลง YouTube เอาไว้เผื่อเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆ แล้วก็เตือนความจำตัวผมเองด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมจะตั้งเอาไว้ที่หน้า 4 หลัง 2 นะครับผม F ก็คือด้านหน้า R คือด้านหลังนะครับผม วิธีการตั้งค่านะครับผม กดครั้งที่ 1 นะครับ ตัว F กระพริบนะครับ ปรับความหนืดทางด้านหน้า พอตัว F กระพริบนะครับ เราก็ปรับเลื่อน ได้นะครับผม บนล่างขึ้นบนก็คือ เพิ่มความหนืดตัวเลขเพิ่ม นะครับผม กดลงก็ตัวเลขลดลงนะครับ ปกติก็ความหนืด ตัวเลขยิ่งมาก ความหนืดก็จะยิ่งน้อยนะครับผม ตัวเลขน้อย ความหนืดก็จะยิ่งมาก ส่วนใหญ่แล้วผมตั้งไว้ข้างหน้าก็คือ 4 นะครับผม แล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ทำเหมือนกันครับนะครับ จะตั้งด้านหลังก็คือกดครั้งที่ 1ตัว R กระพริบนะครับผม จากนั้นเราก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ส่วนใหญ่แล้วผมจะตั้งไว้ก็ด้านหลังเป็นความหนืดที่ 2 ให้มันหนืดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม เพราะรถก็ค่อนข้างโหลดลงมานิดนึงนะครับผม ส่วนการตั้งค่าก็ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะครับ ใช้ระดับความสูงแค่ไหน ขันสตัดแบบไหนอย่างเงี้ยครับ ก็มาตั้งค่าตามความรู้สึกของเราของรถแต่ละคันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ มันสามารถตั้งค่าได้ถึง 40 ระดับ เยอะมาก เนี่ยครับผม แล้วก็น้อยสุดที่ 1 นะครับผม ตัวเลขยิ่งมาก ความหนืดยิ่งน้อย ตัวเลขยิ่งน้อย ความหนืดยิ่งมากนะครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่า Memory นะครับผม มันสามารถตั้งค่าได้ถึง 4 Memory นะครับข้อดีของตั้ง Memory เนี่ยก็คือว่าเราสมมุติเราขับรถไปใช่ไหมครับผมแล้วเราต้องการโหมด อย่างผมเนี่ยจะตั้งโหมด Memory ที่ 1 ของผมเอาไว้เนี่ยเป็นหน้า 2 หลัง 2 นะครับผม ก็คือเพื่อที่จะให้มันรถมันมีความหนืดขึ้น คือเวลาเราขับรถไปแล้วเราต้องการที่จะใช้ความเร็วเนี่ย เราอยากให้รถมันมีการยึดเกาะถนนที่มากขึ้น แล้วก็ทรงตัวที่ดีขึ้น ก็เราก็ปรับให้รถให้โช้คมีความหนืดมากขึ้นนะครับผม เราก็กดที่ตัวตรงกลาง 1 ครั้งนะครับ มันก็จะมาเป็น Memory ที่ 1 ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับผม จะได้มีความมั่นใจในการขับขี่ ไม่งั้นเราต้องมานั่งไล่ปรับกดข้างบนทีนึงข้างล่างทีนึง แล้วสายตาเวลาเราขับรถเร็วๆมันอาจจะอันตรายได้ แล้วอันนี้เราแค่กดปุ่มเดียวปุ๊บมันก็มาเป็นความหนืดที่เราตั้งค่าเอาไว้ได้เลยอย่างเงี้ยครับผม วิธีการตั้งค่านะครับในโหมดที่ 1วิธีการตั้งค่า Memory นะครับ ก็คืออันนี้อยู่ในโหมดปกตินะครับผม การตั้งค่าแป๊บนึงนะครับอาจจะเป็นกลับไปที่เดิมก่อนนะครับผม หน้า 4 หลัง 2 นะครับ ที่ผมตั้งค่าเอาไว้ การตั้งค่าเซตตั้งค่าความจำนะครับผมใน Memory ที่ 1 ของเราก็คือ กดตัวบนค้าง 1 ทีนะครับผม ตัว F กระพริบ ตัว R กระพริบนะครับ แล้วก็ตัวก้างปลาตัวนี้ที่เป็นโหมด Memory เนี่ยครับผมกระพริบนะครับอ๋อขอโทษครับเราต้องตั้งค่าให้ได้ตามที่เราต้องการก่อนนะครับผม ว่าเราต้องการความหนืดจะให้ไปอยู่ใน Memory ที่ 1 ของเรายังไงนะครับผม สมมุติว่าผมต้องการให้ Memory ที่ 1 ของผมเนี่ยเป็นความหนืดที่หน้า 2 หลัง 2 นะครับผมเราตั้งค่าได้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับผม เป็นตัวเลขที่เราต้องการให้ไปอยู่ในโหมด Memory ที่2เอ้ยที่ 1 ของเราแล้วเนี่ย เราก็กดตัวข้างบนค้างนะครับผมทั้ง 3 ตัวนี้กระพริบนะครับ พร้อมกันหมด พอเราได้ค่าที่เราต้องการแล้วก็คือหน้า 2 หลัง 2 จากนั้นเราก็มากดตัวนี้ค้างเพื่อที่จะล็อกให้อยู่ในโหมด Memory ที่ 2 ของเราแบบนี้นะครับผม แล้วถ้าเราต้องการให้โหมด Memory ที่ 3 ของเรา ไปอยู่ค่าความหนืดที่เท่าไหร่ เราก็ทำเหมือนกันเลย ปรับตั้งค่านะครับผม ให้ได้ตามที่เราต้องการเห็นไหม memory หายไปแล้วพอเวลาเราปรับตั้งค่าใหม่ เราต้องการให้โหมด memory ที่ขอโทษทีครับที่ 2 ของเราเนี่ย โหมด memory ถัดไปแล้วกันนะครับโหมด memory ถัดไปของเราเนี่ยให้อยู่ในความหนืดที่เท่าไหร่เราก็ปรับตั้งค่าไปนะครับผม ผมตั้งไว้ว่าโหมดที่2ของผมเนี่ยถัดจากอันหน้า 2 หลัง 2 เมื่อกี้ก็อยากให้เป็นหน้า 4 หลัง 2 พอเราได้ค่าต้องการแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็กดตัวบนค้างนะครับ F กะพริบ R กะพริบ แต่อันนี้ยังอยู่เป็นโหมด Memory ที่ 1 อยู่ มีก้างปลาแบบนี้ครับ เป็นขีดๆเนี่ยอันที่ 1 ถ้าเราต้องการให้อยู่อันถัดไปปุ๊บ เราก็กดค้างอีกทีหนึ่ง มันก็จะไปอยู่อันถัดไปแบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวก้างปลามันก็จะเพิ่มมาอีกอันนึง อีกขีดนึง จากนั้นเราก็มากดล็อกที่ปุ่มกลางแบบนี้นะครับผม ฉะนั้นเรามา recheck กันดูซิว่าเมื่อกี้เราตั้งค่าไว้ปกติที่เรากลับไปที่โหมดปกติก่อน โหมดปกติคือเราอยู่หน้า 4 หลัง 2ปุ๊บขับรถไปปุ๊บอ๋อเราต้องการความเร็วปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการขับเร็ว อยากให้รถมีความหนืดมากขึ้น เราก็แค่กดปุ่มเดียวปุ๊บ โช้คตัวปรับไฟฟ้าก็จะปรับความหนืดมาที่หน้า 2 หลัง 2 พอเราขับต่อไปปุ๊บเราก็ต้องการความเร็วที่เราต้องการค่าความหนืดที่เราต้องการต่อไปเราก็กดอีกทีหนึ่งมันก็จะมาเป็นอีก memory หนึ่งที่เราต้องการแบบนี้ครับผม ก็สะดวกในการที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับทีละตัวเนาะก็เท่านี้ครับผม ให้เพื่อนๆลองปรับลองใช้กันดูครับ แต่ยังไงถ้าว่างเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องการปรับสีนะครับผม หรือว่าในโหมดอื่นๆ อีกต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ